สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน Family นะคะ วันนี้ยายสมอนมี big surprise ให้กับ
อือหือ มีเซอร์ไพรส์กับ
น้องฟางคืออะไรเอ่ย
น้องฟางนะคะ วันนี้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มามอบให้น้องฟางนะคะ
โอ้โห
นี่นะคะ ให้น้องฟางไว้
ค่ะ เออ
ไปโรงเรียนนะคะผู้ใหญ่ใจดีให้ของขวัญวันเกิดน้องฟางนะคะ
ค่ะ จ้า โอ้ว้าว
โอ้ให้น้องฟางเก็บไว้นะ
อ
เรียนให้เก่งๆนะลูกใช่
ื มอ่ะ
ค่ะ
ไหมคุณแม่รักอยู่นะคะขอบคุณคุณ
อ่ะขอบคุณแล้ว เออ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้เงินไปโรงเรียนนะคะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
โอเค ให้ใช้ได้หลายๆวันด้วยลูก
อ
<laughs> ให้เรียนเก่งๆนะ
ืม
ค่ะ
ไม่แน่นะ อาจจะ อื
เออ
ม <laughs>
อ่ะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
นะ ค่ะขอบคุณยายสมรเนาะ
ขอบคุณนะคะนะคะ
อ่า ขอบคุณยายสมรมากเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
บางคนดีใจด้วยนู่นบางคนก็บอกมาดีใจด้วยเออสั่นนะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
โอเคนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มอบให้สมรเป็นตัวแทนให้นะคะ
ที่มอบให้นะคะวันเกิด
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณยายสมรที่นำมามอบให้นะคะ ขอบคุณค่ะ จ้ะ ค่ะ นะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับน้องฟางนะคะ นี่ค่ะ ทีมช่างนะคะ ที่ทำห้องน้ำคุณป้าก็มาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศค่อนข้างครึ้มนะคะ เหมือนฝนจะตก อู้ ปูพองมา ปูพองมานะคะ นี่ค่ะ ปูมาแล้ว ปู่ก็จะไปไหว้ ไหว้ก่อนนะคะ
เม็ดเม็ดกว่าๆนี่
เพราะเชียงซักผ้า
ไอ้นี่ มุงเขานะ ก้อยไหน
อืม ก็กำลังวิเคราะห์คุยกันอยู่นะคะ
ปล่อยเฮ็ด
ว่าจะมุงหลังคา
เอาไว้ใส่ประตู
อืม
เอาเล็กเฮ็ดประตู
เอาใส่เล็ก
เออแล้วก็
เฮ็ดประตูพิษ
จะคายใส่กันเลือสิ่ง
อืม
ตั้งแต่แผ่น
มองนี่ติตาฟ้าแล้ว
อืม
มองนี้ตาฟ้ามองนี้ซ่อนฟ้า
บ่ได้เอ็ดเหล้าสร้างเล็กมาเอ็ดเหล้าตากฟ้าอีก
ยังอีกละ
อ่ะ นี่นะคะ กำลังวิเคราะห์กันนะคะ ว่าจะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะมาปลูกดาวเรืองนะ เอฟ ซี นะ มาปลูกดาวเรือง อ่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ ทีมช่างก็กำลัง โอ้โห พ่นสีอยู่นะ เอฟ ซี โอ้ สวยมากเลย นี่นะ ทีมช่างกำลังพ่นสีขาว โอ้ เขาใช้ ก็ใช้แบบวิธีพ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูเครื่องพ่นเขาเด้อพี่น้อง มันจะเข้าไปได้ตามซอกตามซอย ตามจุดต่างๆนะคะ อีกไม่นาน เอฟ ซี เราจะเห็นองค์ปู่ นะลงสีอย่างสวยงามเลย
ไปนั่นไหนคือว่ากินข้าวสามสิบนาทีคือบ่ทันมาอยู่คนเล็ก
อ่าปู่พองก็มาเดิน นะดูช่างนะทีมช่างนะ คุณปู่อยู่ด้านบนนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องยูทูบเบอร์นะครับ สำหรับดาวเรือง ดาวเรือง ครับมองเห็นที่วางล้อมรอบนะครับฐานองค์ปู่ไม่ว่า
นี่ค่ะปู่นะคะกำลัง ปู่สวัสดีค่ะ
ได้ทิศตะวันออกทิศตะวัน
อ่าปู่มาเดินนะคะเยี่ยมชมเนาะไปพ่อ
ไม่ว่าจะเป็นทิศตะวันออกทิศตะวันตก บริเวณฐาน ที่วาง ความคืบหน้านะครับฐาน นะครับก็เริ่ม พ่น นะครับสีแล้วนะครับเป็นสีขาว
ปู่ก็มาชื่นชมนะคะ
แล้วก็ทำ ไปด้วย
อืม ทีมช่างก็กำลังพ่นสีนะคะคุณปู่ก็กำลังเดินเยี่ยมชมนะคะ มีความสวยงามนะคะ ของก้อนเมฆนะคะ อันนี้เป็นสวนด้านหลังนะคะ อ่านิกกี้มาหาปู่แล้ว นิกกี้อ่าจะไปทางไหนดีจะไปทางไหนดีนิกกี้บอก อ่า โอ้วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย วันนี้บรรยากาศครึ้มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ อากาศเย็นเย็น โอ้ นิกกี้ไปแล้ว
ใช่ โอ้โห
โอ้โห
กินหญ้าซะงั้น
อืม
หญ้าเพิ่งจะปลูกได้อาทิตย์กว่า คุณชายจะจะมาเล็มกินเสียแล้ว
เจะมาเล็มกินหญ้าซะแล้ว อ้าวกินหญ้าได้ด้วยบ่
หญ้า กินเขากินบำรุงลำไส้
โอ้โอ้ให้อ๋อเขามาให้เราถ่ายรูป โอ้ ลืมไป
หญ้าเนี่ย
โอ้ย
ไส้เรื่อง
คุณชายนิก
เพาะเขา
อืม อ๋อเขามาให้เราถ่ายรูป ลืม อืม ขอบคุณขอบคุณนิกกี้มากเลยนะคะที่มาเป็น background ให้
ลมหนาวพัดมาทุกคนสังเกตดูจากดาวเรืองนะฮะ
โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะ background background
นี่นะฮะ นี่ดาวเรืองมันจะโยกโยกเอ็นเอ็นไหวไหวนะฮะ
เออ นี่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 โอ้สวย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 
อันนี้คือพันธุ์ฝรั่งเศสนะฮะ
นี่นะเอฟ ซีทุกท่าน โอ้โห
พันธุ์ฝรั่งเศสจะออกสี
นิกกี้มาให้ถ่ายภาพนะเอฟ
ส้มแดง
ซี ดู เออ ใครเออ
สนอมเต๋อ
ใครแน่เลย ฮะ
ภาษาเขมรเราเรียกว่าสนอมเต๋อ
อืมใครแน่เลยนะเนี่ย
คือแท้ประมาณนี้นะฮะ
อืม เขาเห็นเราไม่มีคลิปนะ เขาก็เลยมานั่งให้เราถ่ายถ่ายรูปนะ ดูนะ เออ ใช่ใช่ใช่
เจ็ดเธอเลยฮะอันนี้คือ
อุ้ยเขารู้จักหาทำแท้ดูนะ ดู นี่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  เนี่ยฮะ
ทำอะไรก็ทำไปให้พี่ๆได้ถ่ายคลิปเดี๋ยว
<laughs> นี่นะ เออ
ซื้อไก่ย่างมาฝาก
อืม อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ ที พี Coffee ที พี Coco ที พี Skin ค่ะ อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่ฝากช่องเฟิร์นไซรัก วาสนาแฟมิลี่ขอบคุณ
เป็นไง
เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
สบายเลยนะ ได้นอนอยู่บนหญ้าใหม่เนี่ยอะ
ค่ะ
มันนุ่มใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อันนี้คือหญ้าญี่ปุ่นนะ เอฟ ซี
มานอนอยู่ที่หางองค์ปู่